เคล็ดลับง่ายๆ แต่สุดเจ๋งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน นั่นคือการใส่เหรียญไว้ในแก้วน้ำแข็งในตู้เย็น เพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าไฟเคยดับหรือไม่ โดยเฉพาะตอนที่เราไม่อยู่บ้าน เพราะถ้าไฟดับนานจนน้ำแข็งละลาย อาหารในตู้เย็นจะเสี่ยงต่อการเน่าเสียและเกิดแบคทีเรียอันตรายได้ เราจะสรุปให้เห็นภาพว่า ถ้าไฟดับ เหรียญจะจมลงไปในแก้วน้ำแข็ง ซึ่งบ่งบอกถึงความเสี่ยงของอาหารแช่แข็งในตู้เย็นของเรา นี่คือวิธีง่าย ๆ ที่ช่วยให้เราประเมินความปลอดภัยของอาหารได้ทันทีที่กลับมาถึงบ้านทำให้เรามั่นใจและลดความเสี่ยงในการทิ้งอาหารโดยไม่จำเป็นได้ เคล็ดลับนี้ถือเป็น LifeHack ที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ เป็นการใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ง่าย ๆ มาแก้ปัญหาใหญ่ได้อย่างชาญฉลาด แถมยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการทิ้งอาหารที่ไม่จำเป็นได้อีกด้วย ใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆ หรือกังวลเรื่องไฟดับ นี่คือทางออกที่ตอบโจทย์มากๆครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ หรือถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีก กดสมัครสมาชิกช่องไว้เลย แล้วเพื่อนๆ มีวิธีเช็คไฟดับในตู้เย็นแบบอื่นอีกไหมครับ หรือเคยเจอเหตุการณ์ไฟดับตอนไม่อยู่บ้าน แล้วอาหารในตู้เย็นเสียหายบ้างหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลยครับ